強くなれる理由を知った僕を連れて進め。
สวัสดี ครับอยู่กับผมพี่วานแล้วก็รายการสาระได้ไม่มี งวดก่อนนู่นนะครับ ผมเล่าเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเทพแปลกๆใช่ไหม แล้วมันมี อยู่อันดับหนึ่งอะที่เกี่ยวกับ
แตงโมนะฮะ
สบตากัน แล้วในเมื่อมันเป็นแบบนี้ มันก็จะมีสัตว์แปลกๆนะครับอยู่ในส้วมชอบออกมาโชว์ประกาศไข่ประกาศดาบเป็นประจำนะครับ ที่มันหนักสุดก็คือส้วมระเบิด
なれる理由を知った僕を連れて進め。